สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ตอนบ่ายนะคะ พี่นินได้มีโอกาสได้ถูกรับเชิญให้ไปเป็น speaker นะคะ ในการบรรยายเกี่ยวกับการทำงาน ความสำเร็จในการทำงานต่างๆ ซึ่งก็ดีใจและขอบคุณพระเจ้ามากเลยที่ระหว่างเตรียม present เนี่ย ก็ได้นึกถึงคำเทศนาของอาจารย์ธนนท์นะคะ อาจารย์ธนนท์บอกว่าอย่าวิ่งตามหาความสำเร็จ แต่จงใช้ชีวิตแบบที่ความสำเร็จวิ่งตามหานะคะ พี่นินก็มาคิดว่าเออจริงด้วยเนาะตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เราไม่เคยวิ่งไล่ล่าหาความสำเร็จเลย เพราะว่าเราไม่ได้มีเป้าหมายในการอยู่บนโลกนี้เพื่อทรัพย์สินเงินทองหรือว่าเพื่ออำนาจชื่อเสียงความมั่งคั่งใดๆเลยนะคะ แต่ว่าอยากจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตตามแบบอย่างพระคัมภีร์ แล้ววันเนี้ยพระคัมภีร์ก็ได้ทำให้มินเห็นแล้วว่าสิ่งที่เราได้ใช้ชีวิตตามแบบอย่างพระคัมภีร์เนี่ย มันก็นำซึ่งความสำเร็จที่ไม่ได้แฝงด้วยความเศร้าโศกมาให้จริงๆนะคะ ก็เลยอยากฝากข้อพระคำดีๆอย่างหนึ่งไว้นะคะว่าพระเจ้าเนี่ยสัญญาไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่หกข้อสามสิบสามนะคะ บอกว่าแต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ สิ่งอะไรที่เราต้องการอ่ะ พระเจ้าจะทรงเพิ่มเติมให้อยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าให้เราแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระองค์ ซึ่งเมื่อพี่นินแสวงหาความชอบธรรมของพระองค์อ่ะ มันเลยทำให้พี่นินทำงานอย่างมีความสุขจริงๆนะคะ แล้วก็มี passion เพราะว่าพระคัมภีร์จะทำให้เราค้นพบวัตถุประสงค์ในการดำเนินชีวิตอยู่แล้ว มีความรับผิดชอบ เพราะว่าพระเจ้าบอกว่าให้เราทำทุกสิ่ง จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง ให้ทำทุกสิ่งด้วยความเต็มใจเสมือนทำให้กับพระเจ้านะคะ มีความซื่อสัตย์ เพราะว่าพระเจ้าทรงนำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำบนโลกเนี่ยเข้าสู่การพิพากษา แล้วพี่นินอยากบอกว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าโลกเราสมัยเนี่ย หลายๆคนที่แบบพี่นินนึกไม่ถึงเนาะ ก็โกงเงินลูกค้า เป็นคนที่เรารู้จักด้วย เป็นผู้ใหญ่ในสังคม ซึ่งแบบอันเนี้ยผิดหลักการพระคัมภีร์อย่างแรงนะคะ และวันหนึ่งเราจะต้องถูกนำทุกสิ่งที่เราทำไปสู่การพิพากษาเนาะ เพราะฉะนั้นอย่าโลภหรือเห็นแก่ความสุขชั่วครั้งชั่วคราวเลยนะคะ มันไม่คุ้มเลย และอย่างสุดท้ายที่ทำให้พี่นินประสบความสำเร็จในการทำงานอีกอย่างหนึ่งก็คือ น่าจะเป็นคนที่ทำให้ทุกคนสบายใจที่จะคุยกับเรานะคะ เพราะว่าพี่นินได้รับสันติสุขที่เติมเต็มจากพระเจ้าอยู่แล้วในทุกๆวันผ่านพระคำของพระองค์นะคะ เมื่อเรามีสันติสุขอะเราก็จะจิตใจเบาสบาย คุยเรื่องอะไรก็เบาสบายนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะให้คำเทศนาของอาจารย์ธนนท์นะคะ เป็นพระพรกับทุกคนจริงๆ อย่าวิ่งตามหาความสำเร็จ แต่จงใช้ชีวิตแบบที่ความสำเร็จวิ่งตามหา ใช้ชีวิตตามอย่างพระคัมภีร์ พระคำของพระเจ้านะคะ ถ้าใครไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงอ่ะ พี่นินก็จะเล่าอย่างเงี้ย พระคำของพระเจ้าให้ฟังทุกวัน ค่อยๆเรียนรู้ไปทีละนิด เชื่อเถอะค่ะว่าจะเต็มไปด้วยสันติสุข ความสำเร็จ และทุกอย่างจะไม่ถูกแถมด้วยความเศร้าโศกเลยนะคะ ก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ